เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน วันนี้เสียงไม่แหบ <laughs> ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องที่ว่า พระพุทธองค์เสด็จขึ้นไปโปรดเทพบุตรพุทธมารดา อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศพระอภิธรรม เจ็ดคัมภีร์ เพื่อให้สมกับ ค่า ข้าวป้อนน้ำนมของพุทธมารดาที่เคยเลี้ยงดูมา เพราะว่าพุทธมารดานี่มีคุณ อย่างมาก มีคุณอย่างมากเลย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วในในสามพระสูตร ในสามปิฎก ก็ ไม่ว่าจะเป็นวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกก็ยังไม่เท่า อภิธรรมปิฎก ก็จึงหยิบยกเอาอภิธรรมปิฎกนั้นขึ้นไป เทศโปรดเทพบุตรพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ใช้เวลาเทศอยู่สามเดือนหนึ่งไตรมาสสามเดือน ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เทศอยู่อย่างนั้นแหละสามเดือน สมเด็จพระตัดปรณ ปกรณากรอภิธรรมปรณาอภิธรรมจำแนกออกซึ่งโกฏธาตุ ทั้งปวงโดยลำดับแห่งขันธธาตุอายตนะพระโพชฌงค์และกรรมวิบาก กำหนดซึ่ง รูปธรรมและอรูปธรรม ทั้งหลาย เป็นสุขุเป็นสุขุมธรรม ครุณาดุจกำหนดนับซึ่งดวงดาวในคัคนาดลประเทศ และกระแสสัทธรรมนั้นและกระแสพระสัทธรรมนั้น เทศนานั้นรวดเร็วติดเนื่องกันไปทั้งสิ้นหนึ่งไตรมาส ไม่ได้มีเวลาหยุดนะฮะ ไม่ได้มีเวลาหยุด ดุจกระแสอากาศ คงคาอันประวัตนาการมิได้ขาดสายหมายถึงว่าลมพัดมาเรื่อยไม่ขาดสายสายน้ำในแม่น้ำคงคาก็ ไหลไม่ขาดสายไปดูได้ทุกวันนี้ก็ยังไหลไม่ขาดสายนะ <laughs> ไม่รู้ว่า เออสิ้นสุดอยู่ตรงไหนเนี่ยอาตมาจำไม่ได้แล้วนะ ก็คงจะไม่พ้นอ่าวไทยเอ้ยไม่พ้นอ่าวของประเทศอินเดียแหละต้องลงไปที่ประเทศอินเดียแต่น้ำนี่ไหล น้ำเต็มแม่น้ำเลยนะแม่น้ำคงคาเนี่ย แต่ว่าแม่แม่น้ำยมุนาแม่น้ำอะไรพวกนั้นยังมีแห้งเหือดอยู่มีแห้งเหือดบ้างบางครั้งก็เดิน เดินข้ามได้ด้วยเท้าไม่ต้องว่ายน้ำไม่ต้องใช้เรือ แต่แม่น้ำคงคาเนี่ย ทั้งปีทั้งชาติมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังไหลเอื่อยเต็ม ที่คนชาวอินเดียลงไปอาบกันกินกันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นว่าอย่างนั้นน่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์ใครดื่มใครกินนี่รักษาโรคภัยแก้แก้ แก้อาถรรพ์แก้คุณไสยได้ อาตมาก็เคยไปมาแล้วจึงได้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 เล่าถูก ไม่สกปรก แต่ว่าในสายตาของเราเนี่ยมองเห็นแล้วว่าโอ้มันน่าจะสกปรกนะ จริงๆแล้วไม่สกปรกถ้าหากว่าคนมีฌานหรือว่ามีญาณมีตาทิพย์นี่จะแลเห็น อดอกไม้ที่ไหลมากับ น้ำสายน้ำเนี่ย ลอยมาด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นแค่น้ำว่างเปล่าอย่างที่เราเห็นธรรมดาอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะน้ำนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลมาจาก ที่ที่ประทับของพระศิวะอยู่นะ เป็นอย่างนั้น คราวนี้ ก็มีคำปุจฉาว่า เอาการเมื่อพระ พระศาสดาตรัสเทศนา พระสัตตปกรณธรรมในดาวดึงสเทวโลกสิ้นไตรมาสใน ในมนุษย์โลกเห็นปานชนี้ แล้วพระสรีระอินทรีย์สิ เป็นอุป อุปาทินกะสรีระเนื่องด้วยกริงกลาวาหารด้วยหรือเปล่ากริงกลาหารนะก็คืออาหาร เพราะหมายความว่าพระพุทธองค์เนี่ย จะไป สะสงเสวยน้ำจะไป ฉันภัตตาหารอย่างไร ก็มีคำปุจฉาว่าก็มีคำตอบว่า ในขณะที่พระพุทธองค์ทรง เทศนาตรัสพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ก็ได้ทรงพิจารณาดู โลกมนุษย์ ว่าเวลาใดเป็นยามเป็นยามภิกขาจาร ยามใดเป็นเวลาที่ จะต้องออกบิณฑบาต สะสงทรงสุคน สะสงน้ำชำระร่างกายขัดสีสวีวัน ช่องฟันช่องพระทนเนี่ย ได้อย่างไรก็พระพุทธองค์ก็ นิมิต ทรงทำนิมิต เมื่อรู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาภิกขาจาร ก็ทรงทำนิมิตร่างของพระพุทธองค์ ให้เหมือนเบ๊ะเลยนิมิตร่างพระพุทธองค์ก็ก็คือนิมิตเป็นรูปร่างของพระองค์อะไรนั่นแหละ เหมือนเป๊ะ ไม่มีผิดเพี้ยนแล้วก็อธิษฐานว่าให้แสดงธรรม ต่อเนื่องไปจนถึงเวลาการที่พระพุทธองค์จะกลับมาแล้วก็เสด็จเหาะไปยังสระอโนดาต เสด็จเสด็จเหาะไปยังอโนดาตเสร็จแล้วก็ พวกทวยเทพแถวนั้นก็ถวาย เครือไม้ เครือไม้ให้ถวาย ขัดสีพระทนนะ ขัดสีพระทนเนี่ย ปัจจุบันนี้ เราก็ที่ประเทศอินเดียเขาก็ยังใช้กิ่งข่อยอยู่นะ กิ่งข่อยขัดฟันอยู่ อาตมาไปประเทศอินเดียก็เห็นคนขับรถเขายืนสีฟันด้วย ขัดฟันด้วยไม้ข่อย ซึ่งเขาใช้กันมานานแล้วตั้งแต่โบราณโบราณนะไม้ข่อยเนี่ย ใช้แล้วกลิ่นปากไม่มีด้วยนะ มีสรรพคุณหลายอย่าง ในวัดนี่ก็มีกิ่งข่อยเยอะเดี๋ยวจะลองตัดเอากิ่งข่อยมาทุบๆให้ปลายมันแห้งๆสักหน่อยให้ปลายมันแปะแตกเป็นฝอยๆแล้วจะลองขัดดู อยากจะทำดูเหมือนกันแต่พอดีบังเอิญของเรามันสะดวกไงบีบยาสีฟันเสร็จปุ๊บก็แปรงได้เลย อันนั้นใช้แค่ไม้สีฟันไม่ได้ผสมอะไร ถ้าอยากจะให้ นั่นหน่อยก็เจือด้วย เกลือป่นก็ได้นะแตกไปปล่อยๆแล้วก็จิ้มด้วยเกลือป่นแล้วก็ขัดสีชวีวัน <laughs> ที่ฟันก็ได้เออ เสร็จแล้วก็ห่อไปที่สระอโนดาตไปไปล้างหน้าชำระร่างกาย ขับถ่ายบางคนเสร็จสับเรียบร้อยก็ทรง ห่มห่มคลุมผ้าผ้าจีวรในผ้ามหาบังสุกุลของพระองค์เนี่ย ห่มห่มคลุมไปที่เมืองกุรุทเวศ กุกุรุทวีปประเทศ เมืองกุรุ ทวีปประเทศนี่เป็นเมืองที่แปลก จากเมืองโลกมนุษย์ของเรานะ ที่นั่นจะไม่มีแม้แต่ควันไฟ นะแต่เขาหุงข้าวได้ ไม่มีไม่มีกลิ่นควันไฟเลยถ้าใครเข้าไปนี่รู้เลยว่านี่ไม่ใช่คนเมืองกุรุทวีป เพราะจะมีกลิ่นควันไฟขนาดนั้นนะเคยอ่านอยู่ ครั้งหนึ่งแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ณสถานที่ใดเหมือนกัน เสร็จแล้วพระพุทธองค์ก็ บิณฑบาตข้าวโภชนาหารจากชาวเมือง กุรุทวีปนั้น อุตรกุรุทวีปนั้นก็ เหาะมายังสระอโนดาตดังเดิม มาเสวยภิกขาจารเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ กลับไป ยัง ที่เทศนาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็มีคำปุจฉาว่าอ้าว แล้วเทวดาทั้งปวงที่นั่งฟังอยู่นั้นไม่รู้หรือ บอกว่าไม่รู้ได้ เพราะว่า เหมือนทุกประการเหมือนทุกประการเลยไม่มีใครที่จะรู้ได้ว่า พระพุทธองค์ ถอดร่างทิพย์ไปอย่างนี้หรือเปล่านะ แล้วก็ทรง เนรมิตทิพย์ ร่าง อาจจะร่างที่นั่งอยู่นี่อาจจะเป็นร่างทิพย์หรือที่ไปนะเป็นร่างทิพย์ก็ไม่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 ทราบได้นะเป็นกายทิพย์ ไม่ทราบได้เราไม่สามารถที่จะ ไปวินิจฉัยตรงนั้นได้เพราะว่าเรายัง ยังแค่นี้ <laughs> เพราะว่าเรายังแค่นี้นะ เราไปเทียบกับพระสัพพัญญูเขาไม่ได้เลยไปเทียบกับผู้ที่เหนือโลกทั้งสามโลกเขาไม่ได้เลย ก็ปรากฏว่า ไม่มีใครรู้ได้เทพยดาทั้งปวงไม่สามารถที่จะรู้ ว่าพระพุทธองค์ ตัวจริงหรือตัวปลอมร่างจริงหรือร่างเนรมิตไม่มีใครรู้ได้อ้าวตอนนี้ก็สิบนาทีเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร